สิปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกก็เหมือนที่แม่ปลูกทุกวันนี่แหละ หลังคนนี่คันว่าไถเลยก็สิมีการปลูกมันปลูกอ้อย แต่พ่อเขียนนี่ปลูกกล้วยแน่ปลูกแน่อยู่ในกินปลูกบักนาดปลูกข่าปลูกขิงแล้วปลูกก็เลยไปถามพ่อเขียนว่า พ่อไถเลยคือปลูกอันนี้แล้วว่าเฮ็ดไร่นาสวนผสมปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ไปนั่งศึกษาไปนั่งแนมก็มีคนมาศึกษาเรียนรู้แบบนี้แหละค่ะก็ไล่ๆไปตามสวนพ่อเขียนเอ๊ะพี่น้องมาหยังเขาก็ว่ามาเรียนรู้จากพ่อเขียนแม่ก็แปลกใจเนาะและแม่ก็ ลึกซึ้งในใจว่าเดี๋ยวตะกี้เพิ่นว่าเฮ็ดสัมมาปีถ้าเกิดเดี๋ยวนี้เฮ็ดแนวทางพระราชดำริเฮ็ดพออยู่พอกินเนาะคำพระเจ้าอยู่หัวเฮานี่เพิ่นก็บอกอยู่แล้วในน้ำมีป่าในน้ำมีเขา และก็บ่ได้คิดว่าอยากได้รวยบ่คิดว่าอยากได้เงินหลายเอาเงินที่ก้นถุงของเพิ่นนั่นล่ะ10 บาท5 บาทแต่เมื่อเฮาได้หน่อย เฮาได้เก็บก็ถือว่าเฮาได้ถ้าอยากได้หลายน่ะ มันสิเป็นทุกข์